ป่าหมอกข้างดำกันเนี้ย
โอ้ มาผมขอซะนะ ค้างด้ามมา
อ้าวโอ้ ขางเหลืองมือเฮิมเลย
ค้างเรื่องเปลี่ยนค้างเรื่องแล้ว
เอาเนี่ยหัวขางเหลืองมือเฮิมเลย เอาเราใส่นั่นคือจนเตะเสเองนั่นละ
มันมันกินอีกที
บัว ก่อมาเมื่อกี้เนี่ย
ดึงกันดิ
อืม
บัว ได้ปลา สร้อยตัวเดียว ฮ่าแกเนี่ย เห็นไหมพุ่นนะ บัว โอ้ บ่ได้เบิ่งกระสัง
ป่าสามตัวนะ
โอ้ตามโตโตละสองโลอยู่อังเด้
โอ้ยบนหุ่นนี่หัวหัวหัวนอนขากล้วยห้างอยู่หัว
โอ้ คุณคุณสัวๆอยู่แล้วคุณน่ะ
โอ้
ผักนึงนี่ก็ใส่โล
สารเซ่กัน
โอ้ด่างไปใส่ ไก่ก่อนนะ
เสียน้ำไปดีโอ้บไดหาได้
บ่ไอ้ไปดักไก่
คนลง
ฮะ เดี๋ยว โอ้ย บางมือเพิ่นก็ว่า พอได้เอาก็ บางบางมืออะ
เพียงแค่ว่านพอได้นะ
ว่า บัดสิเอาโอ้ โอ้ตะเพียนใหญ่ก็ได้อะ
บอดเนื้อแบบแต่อุดวานนะ
บ่บ่ดอก เอาเอา มัดปากแล้วบ่เนี่ย
บ่เร็ว
เอา
ก่อไว้เสื้อ
นี่ปลาอย่างปลา ปลากด ปลากดน้อย
อืม กดน้อยตัวนึง
ยังก็ โอ้ยลูกป่า มีหลายจัง
หลายนะมีไงขึ้นมาครับคนไทยเขา
บ่ ปลานิลนะมีแต่ปลานิลล้วนๆเลย ลอยอยู่เนี่ย
เนี่ยขึ้นมาก็ไปไข่
ขายไปกินบัดดิ โอ้ย กินกล้วยบ่ กินกล้วยบ่ กล้วยหอมทอง ฮะ โอ้ด่างให้ลักไปบ้านตัวเหรอ
อย่างนี้
<laughs> เอาไปดักไก่นะ เฮ้ยหอนหดหอนเรือ ได้พอห้าโลแล้วติ
โอ้ ห้าตัวก็พอว่าได้เลย
<laughs>
ดูเลย
เอาเอาได้ไล่ไปก่อนเนาะเนาะ
มา
หาอีเฮกอีมัน
วิ่งมาทีหลังเขา
อยู่ช่องใดก็
ตัวนี้เขามาก้อนหัวเนี่ย
ฮะ
อยู่ช่องใด
ตามวิถีบ้านๆหากินพาเที่ยว
ลงเฟซลงหยังบ่
ได้เพจบ่ใครได้ลงดอกเพจ เฮ็ด YouTube หลายกว่า โอ้ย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 เต้นไหล
เออเอาไว้ด่วนๆไว้ด่วน
ให้มันตายที <laughs> ให้มันน็อก ให้มันน็อกดิ
เออเก็บมันแห้งวะ
เด็ด ปิ้งกินรถวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยฮ้อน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  ฮ้อน
ได้ดอก
บ่ได้สั่งได้นะเห็นอยู่นะ
เพียงตัวเดียว
โอ้ซื้อต่อไปยังได้ตัวเดียวก็ได้
เออเพียงกิโล
ฮะ ได้ตัวเดียวก็ซื้อต่อซะเป็นหยังนั่นน่ะ
หากินยังมุมมุมปากนี่
<laughs> เอากลับบ้านให้หยังตัวเดียวนึง
โอ้เดี๋ยวมันก็ได้ดอก
เมียสิจม ได้ปลาตัวเดียวอ่ะ บ่ได้บ่ได้เลยดีกว่า
โอ้ บ่ได้เขาสิว่าไปทางอื่นนะเนาะ
<laughs>
เขาบ่เห็นปลา
กินกล้วยบ่ครับเนี่ย
บ่ครับ
มากิน
เออ ไม่ถ้าใครใส่เงี้ยจะนะ
เอาบ่เอาบ่ กล้วยหอมดิ โอ้นอน นอนหลับปุ้ยเหรอ หูเมียเลยอะ ปลากินปลากิน โอ้ไปนั่งอยู่ข้างใน เงาหลับสามเที่ยววะ มันคลัดตับลงนี่ซะวะ
นอนอยู่บ้านบ่ได้เมียกวน
วะ โอ้ปลานิลใหญ่อะ ใหญ่หรือน้อย น้อยหรือใหญ่ คือบ่เห็นวะ จมลงไป กินกล้วยบ่ โอ้ยถามให้ให้ให้กินกับบ่กิน กินเองก็ได้วะ
ไปซื้ออาหารน้ำมากินไป ซื้อน้ำแข็งใส่แล้วไป
ซื้อ
ผมรอแจกทุกคนเลยนะ
นะเอาเอากินซอยได้
บอบอค่อยบอกกิน
บ่กินกล้วยตี
เขาไม่ได้กินอะไรยะ
เอาเอาไว้กินตั้งเข้าซะนะปัญหาหิวข้าว นี่คือเที่แล้วนี่แหละมาหิวข้าว
เออเอาไว้จะเอาไว้เถอะ ยังไปยังมามันหิวข้าวหิวน้ำ
เลาะแจกมาเลย <laughs> ตั้งแต่ว่า
กินข้าวอยู่แปลงนึงนี่
มันเหลือไข่เมื่อวานนี่
อืมอืม
ได้เอามา
โอ้ป่าใหญ่สองมือซ้อนเลยตรงหัว
มงอ่ะ
เออ
ขอให้ฟังอยู่ก็สุมมันนะสุมน้องเขา น้องสุมหมูเขา มาบอกให้ฟัง
ต้องไปอยู่กับเราโดน
โอ้ ห้องขึ้นไหม
ดึงเอาเอาอยู่นะ
โอ้ขึ้นไหม
เกิดหลุดว่างเด้
ว่าเอาข้างน้ำขึ้นไหนก็ได้บ่
โอ้ใส่ใส่เดียวเลยใส่เดียวกันเลย โอ้ยฟางนอนอยู่ฮัน <laughs> โอ้อยากออกกอง <laughs> อยากออกกอง
เออ
เอาจากสิบโตเด้อพี่เนี่ย
โอ้ยสมพอดปากเถอะ
<laughs> หลังจากนี้จากสิบโตเด้อ
ติดโตนี่เมียยิ้มเป้ยเป้ยเลยละ
เข้าเข้าบ้านบ่ต้องอะไรอย่างมากมายแล้วบ่
เอ้า แม่ลูกนี่
คุณเด้อเจ้าของอยู่เทิงวะ
ตัวนี้ คือปล่อยมาที่
ปล่อยมา ลงฝูง
บ่ลงฝูงแม่ซ้ายนี่จูงไปหา
เด้อ
หมูไม่อยู่
อืม เป็นเจ้าของเพิ่นอยูนกว่า ไอ้ป่าใหญ่บ่ขึ้นแล้วอะเนาะ บางสวยอะขึ้นดีจังอะ